สำหรับวันนี้นะครับก็มาพักที่ เขาน่าจะเรียกว่าเกสต์เฮาส์นะครับ อยู่แถวคลองตันครับ เนี่ยดูห้องครับก็น่าอยู่ครับราคาไม่แพงครับ ไม่ถึงหลักพันครับแต่ห้องใช้ได้ครับ เพราะว่าสาเหตุที่มาพักที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปประเทศบาห์เรนครับ อาศัยว่าที่นี่มันติดกับ Airport Link ครับจะได้ไปง่ายครับ เนี่ยห้องก็น่าอยู่ดีครับ ดูห้องน้ำก็สะอาดดีครับ ห้องก็กำลังดีครับ ไม่กว้างมาก น่าอยู่มากครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็จะพามาดูของที่จะนำพาไป นะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ชิ้นแรกนะครับก็เป็นกุนเชียงนะครับเตรียมไว้กินที่นู่น เพราะเรากินอาหารทางนู้นไม่ค่อยถนัดครับ อันนี้ของที่จะเตรียมไปกินนะครับ แต่ซื้อไม่เยอะครับ เพราะน้ำหนักได้ไม่เยอะครับน้ำหนักได้แค่1คนได้23กิโลนะครับฉะนั้นจะเอาไปเยอะไม่ได้ อันนี้ก็ เป็นยา2กระปุกครับ สำหรับเป็นนิ่วเนี่ยครับ ก็คือเป็นนิ่วครับตรวจเจอ ก็ลองถือยาไปกินด้วยครับ เผื่อจะได้หายครับ หมอบอกว่าภายใน2กระปุกนี้นิ่วน่าจะละลายได้ครับ เยอะแยะเลยครับของ และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับอันนี้คือยาแก้ปวดครับเพราะว่าจะบ้านเขาอากาศมันร้อนมาก ฉะนั้นเรื่องปวดหัวนี่แบบ ที่มาที่หนึ่งครับฉะนั้นต้องซื้อกันไว้ อันนี้ยาครับ ซื้อไปหลายอย่างครับ ยาแก้ร้อนในก็มี เนี่ย อันนี้ทั้งหมดคือห่อยาทั้งนั้นเลยครับ เพราะถ้าจะไปซื้อที่โน่นหนึ่ง ภาษาเราอาจจะไม่เก่งมาก สองก็คือยาจะซื้อลำบากครับ และอาจจะไม่ได้ ยาที่ตรงกับที่เรามีอาการครับ ฉะนั้นซื้อไปจากไทยดีที่สุดกันไว้ครับ อันนี้ก็ยาเหมือนกัน อันนี้เป็นคลายกล้ามเนื้อ อันนี้ก็ยา และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือแมส นะครับ ไว้ป้องกันตัวเอง ซื้อไปเยอะเลยครับ นะครับ ซื้อไปประมาณ 4 ห่อครับ อันนี้ 4 ห่อ ซื้อ 4 ห่อ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรไทยครับ เนี่ย อันนี้ที่บ้านเขาให้เอาไปกิน เห็น คนให้นะครับ เขาบอกว่า เกี่ยวกับหวัดต้านหวัดเงี้ยครับ กินบำรุงสุขภาพ แต่ที่จำได้คือไอ้ตัวนี้ครับ อันนี้คือใบรางจืดครับ อันนี้ก็ ใช้ได้ หลากหลายครับ นะครับ เอาไว้ไปต้มกินที่โน่นครับ เผื่อเรามีเจ็บไข้ได้ป่วยครับ เป็นไข้อย่างเงี้ยครับ เผื่อจะช่วยในเรื่องของโควิดครับ เนี่ยเยอะเลยครับ อันนี้เป็น ยารากไม้นะครับ อันนี้ก็ คนเฒ่าคนแก่เขาหามาให้ครับ คือเป็นผู้หวังดีครับ เห็นว่าเราจะเดินทางไกลครับ นะครับ เขาก็เลยหามาให้ เขาบอกว่าให้กิน 3 อย่างคู่กันครับ นะครับ ให้ต้มรวมกัน 3 อย่างกิน อาจจะช่วยในเรื่องไข้หวัดหรือโควิดด้วยอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือเขาแนะนำมาครับ แต่ก็ เชื่อไว้ก่อนครับ เผื่อป้องกันได้หลายทางครับ อันนี้ก็ สำหรับของที่จะนำ ไปด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้เยอะมากครับ นะครับ ก็มีเสื้อผ้า แล้วก็เป้1ใบครับ นะครับ ครับ แค่นี้ก็พร้อมสำหรับการเดินทางแล้วนะครับพรุ่งนี้